หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของนักเตะภายในทีมของเราที่ณตอนนี้ก็มีหลายต่อหลายคนที่ต่างก็เดินทางไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขาในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ หนึ่งในนั้นก็คือทางวัตรุเอนโดห้องเครื่องทีมชาติญี่ปุ่นของเราเองซึ่งเขาก็เดินทางไปรับใช้ทัพซามูไรลงเล่นในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในการเผชิญหน้ากับทีมชาติบาห์เรนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนสุดท้ายเขาก็จะเป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ทางทีมชาติญี่ปุ่นคว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงาม 2-0 จากผลการแข่งขันดังกล่าวข้างต้นนั้นที่ตัวของทางเอนโดก็สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นก็ส่งให้ทีมของพวกเขากลายมาเป็นทีมแรกที่กรุยทางผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหากไม่นับบรรดาทีมเจ้าภาพร่วมทั้งหลาย ทั้งนี้ชัยชนะดังกล่าวนั้นเกิดจากการทำ2ประตูของทางดาอิจิคามาดะและทาเคฟุสะคุโบะ ซึ่งทำให้ทางทีมชาติญี่ปุ่นได้ลงเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งที่ 8 ติดต่อกันเข้าให้แล้วสำหรับทัวร์นาเมนต์ที่จะจัดขึ้นในปีหน้าโดยมีทางทีมชาติสหรัฐอเมริกาแคนาดาและเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพร่วมกัน โดยแม้ว่าตัวของทางเอนโดเองจะไม่ได้มีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดในการแข่งขันนัดดังกล่าวแต่ผลงานของเขาที่เอกอุเสียเหลือเกินในการแข่งขันเกมนี้ก็ทำให้เจ้าตัวได้รับการแซ่ซ้องอย่างมากไม่ว่าจะเป็นตามหน้าสื่อที่ประเทศบ้านเกิดของเขาในญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งบรรดาสื่อสังคมออนไลน์ที่ต่างก็มีการพูดถึงเขาไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อเรามาเจาะลึกผลงานของทางเอนโดในการแข่งขันฤดูกาลนี้เขาได้ลงสนามครบทั้ง 90 นาทีผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมรวมไปทั้งสิ้น 73 ครั้งและเข้าเป้าถึง 69 ครั้งหรือคิดเป็นอัตราส่วนความแม่นยำในการผ่านบอลสูงถึง 95% ในจำนวนดังกล่าวเป็นการผ่านบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งได้ถึง 6 ครั้งเรียกได้ว่าการเติมขึ้นไปทำเกมรุกของเขานั้นค่อนข้างจะโดดเด่นและในส่วนของเกมรับเองก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เมื่อเจ้าตัวสามารถแย่งบอลกลับมาจากคู่แข่งได้ถึง 9 ครั้งเอาชนะในการดวลภาคพื้นดิน 3 ครั้งและเอาชนะในการดวลลูกกลางอากาศอีก 3 ครั้งรวมไปถึงการเข้าสกัดบอลอีก 1 ครั้งด้วยกัน นั่นทำให้ทางยาฮูเจแปนมีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่เกี่ยวกับตัวของทางเอนโดในช่วงเช้าวันนี้เลยว่า วัตรุเอนโดยังคงแข็งแกร่งเหมือนเคยเขาได้แสดงให้เห็นถึงจุดแข็งของเขาว่าไม่ได้มีดีเฉพาะเรื่องของการเล่นเกมรับแต่ยังเป็นส่วนของการทำเกมรุกและการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูอีกด้วยเป็นต้น เมื่อฟังเรื่องราวของนักเตะที่กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ก็ตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เจ้าตัวจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียที่ในช่วงแรกของการแข่งขันฤดูกาลนี้นั้นเจ้าตัวสามารถระเบิดฟอร์มเทพในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตได้แต่นับตั้งแต่เปลี่ยนศักราชใหม่มาสู่ปี 2025 ผลงานของเขาก็เริ่ม drop ลงมาอย่างชัดเจนเมื่อเจ้าตัวเพิ่งจะส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายนับตั้งแต่เข้าสู่ปีนี้ได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น ล่าสุดมันจึงเกิดกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาโดยมีหลากหลายสโมสรพร้อมที่จะอ้าแขนรับเขาไปใช้งานต่อ โดยทางอันเทนาทูสื่อจากประเทศบ้านเกิดของเขาในโคลอมเบียก็มีการตีข่าวใหญ่ประจำวันนี้ออกมาเลยว่าณปัจจุบันมันมีอย่างน้อยถึง 5 สโมสรที่พร้อมจะยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวเขาไปใช้งานต่อจากทางลิเวอร์พูลของเราไม่ว่าจะเป็นทางบาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์แมง แมนเชสเตอร์ซิตี้ เอซีมิลาน และรวมไปถึงทางสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นต้น ลุยส์ ดิอาซมีตัวเลือกค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะกับการที่เขาจะลงเล่นในฟุตบอลระดับนานาชาติต่อไปซึ่งในตอนนี้ตัวเลือกของเขาก็มีอย่างน้อย 5 ทีมด้วยกันอันเทนาทูระบุ ชื่อแรกที่โผล่ขึ้นมาเลยในลิสต์ดังกล่าวข้างต้นก็คือทางบาร์เซโลนาเมื่อสโมสรจากแคว้นคาตาลันเองแสดงออกอย่างชัดเจนว่าวางเขาเป็นเป้าหมายการเสริมทัพสำหรับช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และมีการติดต่อไปหาทางเอเย่นส่วนตัวรวมถึงผู้ดูแลใกล้ชิดของทางดิอาซแล้วด้วย ขณะเดียวกันทางปารีสแซงต์แชร์แมง แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเอซีมิลานก็เป็นบรรดาสโมสรของลีกยุโรปที่กำลังมองดูความเป็นไปได้ในการจะซื้อตัวทางดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาในปีหน้าด้วยเหมือนกันแต่แม้จะพูดอย่างนั้นข้อเสนอจากตลาดอื่นๆอาทิเช่นจากทางฟุตบอลของทางซาอุดิอาระเบียก็ยังคงไม่ได้ปิดตายถึงโอกาสความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันซึ่งหากพวกเขามีการดำเนินการติดต่อเข้ามาหาทางลิเวอร์พูลมันก็จะมาพร้อมด้วยข้อเสนอเป็นตัวเงินมหาศาลเพื่อที่จะซื้อตัวของทางแนวรุกทีมชาติโคลอมเบียรายนี้ไปยกระดับเกมลีกของพวกเขาไปอีกขั้น เมื่อพูดถึงโอกาสความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของสตาร์ดังในแนวรุกของเราอย่างทางหลุยส์ ดิอาซกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง หนึ่งในคนที่เรียกได้ว่ามีกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราหนาหูมากที่สุดณช่วงเวลานี้ก็คงจะหนีไม่พ้นทางอเล็กซานเดอร์ อิซักศูนย์หน้าตัวเก่งจากค่ายสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากเจ้าตัวกำลังระเบิดฟอร์มเทพให้กับทางทีมของเอ็ดดี้ ฮาวในการแข่งขันฤดูกาลนี้เมื่อเขามีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง 28 ลูกจากการลงสนามเพียงแค่ 33 นัดเท่านั้นในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป 23 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไป 5 แอสซิสต์ ขณะเดียวกันตัวของทางอิซักเองก็เพิ่งจะทำแสบกับทางทีมของเรามาแบบสดๆร้อนๆในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวครับที่ซึ่งเจ้าตัวก็กดไป1ประตูช่วยทีมของพวกเขาคว้าชัยชนะเหนือทางลิเวอร์พูลของเรา2-1ถลิงแชมป์ระดับเมเจอร์ได้เป็นครั้งแรกในรอบ70 ปีของทางนิวคาสเซิลอีกด้วย จากผลงานอันเอกอุดังกล่าวข้างต้นนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยที่หลากหลายสโมสรชั้นนำของทวีปยุโรปจะหันมาให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้และหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา ล่าสุดก็มีแฟนบอลท่านหนึ่งหยิบยกประเด็นนี้เข้ามาสอบถามกับทางแกรมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังว่าตัวของทางอิซักนั้นถือว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้และอยู่ในความเป็นจริงสำหรับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราหรือไม่อย่างไรกันที่ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ยืนยันว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์แสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่จริงแต่ส่วนเรื่องที่ว่าจะสามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้หรือไม่อย่างไรกันนั้นถือเป็นอีกประเด็นหนึ่งเพราะเขาก็ไม่ใช่นักเตะตัวเลือกเดียวที่ทางลิเวอร์พูลของเราใส่เอาไว้ในลิสต์รายชื่อที่เราต้องการจะได้ตัวมาเสริมทัพ สำหรับทางอเล็กซานเดอร์อิซักนั้นลิเวอร์พูลคอยติดตามพัฒนาการของเขามาโดยตลอดนะไบลี่กล่าว ดังนั้นใช่เลยตัวของเขาเองถือว่าเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้สำหรับพวกเขาแต่มันก็ไม่ใช่เพียงตัวเลือกเดียวที่พวกเขากำลังมองดูอยู่ ทางทีมงานซื้อขายนักเตะของทางลิเวอร์พูลกำลังทำงานในเบื้องหลังเกี่ยวกับหลายๆตัวเลือกของพวกเขาซึ่งนอกจากทางอิซักแล้วก็ยังมีในส่วนของทางชูเอาเปโดรและทางเบนจามินเซสโกเป็นต้นดังนั้นมันยังคงมีโอกาสที่หลากหลายสำหรับตัวเลือกในแนวรุกของพวกเขา ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันจะมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งซึ่งเพื่อนๆหลายท่านก็มีการตั้งข้อสงสัยกันขึ้นมาว่าแล้วสุดท้ายแล้วทีมของเราตั้งเป้าจะเสริมทัพในตำแหน่งใดและจุดใดกันบ้างเพื่อจะเป็นการยกระดับเกมการเล่นของเราขึ้นไปอีกขั้นในการแข่งขันฤดูกาลหน้าหลังจากในการแข่งขันปีนี้แม้ว่าเราจะมีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้แต่ผลงานในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยอีกทั้ง3รายการนั้นกลับตกรอบไปตามระเบียบทั้งหมดทำให้มันเป็นการสะท้อนออกมาว่าบางทีมันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในบางจุดเพื่อทำให้ทีมของเราแข็งแกร่งทั่วแผ่นมากยิ่งขึ้นกว่านี้ไปอีก ในประเด็นนี้ตัวของทางแกรมไบลี่เองก็มีการออกมาชี้ชัดฟันธงแบบตรงประเด็นลงไปเลยว่ามันจะขึ้นอยู่กับอนาคตของ3สตาร์ดังภายในทีมของเราอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เวอร์กิลฟานไดและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ด้วยว่าพวกเขาเหล่านั้นจะต่อสัญญาฉบับใหม่และอยู่โยงกับทีมของเราต่อไปหรือไม่อย่างไรกันซึ่งข้อมูลดังกล่าวข้างต้นนั้นก็ค่อนข้างจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่ทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic มีการออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้โดยว่าอนาคตของพวกเขาทั้ง3คนก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณในการเสริมทัพด้วยนอกเหนือจากตำแหน่งว่าเราจะมีการเสริมใครเข้ามาในจุดใดกันบ้าง ส่วนใหญ่แล้วมันจะขึ้นอยู่กับสัญญาของสตาร์ดังทั้ง 3 รายของทางลิเวอร์พูลนะไบลี่กล่าว อย่างเช่นหากทางเทรนต์ย้ายออกไป พวกเขาก็จำเป็นจะต้องเสริมแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาอีกหนึ่งคน หรือหากโมซาลาห์มีการย้ายออกไป พวกเขาก็ต้องการปีกขวาคนใหม่เข้ามาเสริมทัพเหมือนกัน ส่วนในเคสของทางฟานไดค์นั้นอาจจะแตกต่างออกไปเล็กน้อย เพราะยังไงเสียพวกเขาก็ต้องการปะกลังตัวกลางเข้ามาอย่างน้อยหนึ่งคน แต่หากเขาย้ายออกไปบางทีมันอาจจะต้องเพิ่มเข้ามาเป็น2คน นอกเหนือจากนี้พวกเขาก็ยังต้องการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายและรวมถึงในแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติมด้วย ดังนั้นเราน่าจะได้เห็นศูนย์หน้าตัวกลางย้ายเข้ามา1คน และบางทีอาจจะรวมถึงตัวริมเส้นด้วย มิดฟิลด์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะมองข้ามไม่ได้ แต่พวกเขายังคงมีความสุขมากๆกับผลงานของทางไรอันกราเวนแบร์เช่นเดียวกันกับพัฒนาการของอีกหนึ่งนักเตะเด็กปั้นของพวกเขาเองอย่างทางเคอร์ติสโจน จากนั้นเราก็ต้องติดตามดูสถานการณ์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยหากทางคิวินกิลิเฮอร์ย้ายทีมออกไป แต่เราก็ยังไม่มั่นใจว่าสถานการณ์ของตัวอาริซอนนั้นจะเป็นเช่นไร ซึ่งอาจจะกระทบต่อทางจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ที่กำลังจะย้ายเข้ามาด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ เรายังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวอนาคตเกี่ยวกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกด้วยเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูในตำแหน่งแบ็คขวากันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีว่าจนกระทั่งถึงตอนนี้อนาคตของตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเองก็ยังมีความไม่แน่นอนสูง หลังจากที่เขากำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราในช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้แล้วท่ามกลางความสนใจจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ก็มีกระแสข่าวแตกเป็นหลายทางเสียเหลือเกินทำให้มันยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางสปอร์ตสื่อชื่อดังจากประเทศสเปนก็มีการตีข่าวออกมาเลยว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลได้เตรียมการสำหรับแผนการในอนาคตสำหรับชีวิตที่อาจจะไม่มีตัวของทางเทรนต์อยู่กับพวกเขาต่อไปเอาไว้แล้วได้การหันมาให้ความสนใจในตัวของทางกิไวโรริสแบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมซึ่งก็เป็นทีมเก่าของทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนปัจจุบันของเราอีกด้วย เมื่อตัวของดาวเตะวัย 18 ปีรายนี้ก้าวขึ้นมาและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางเฟเยนูร์ดในการแข่งขันเอเรดิวิซีลีกของประเทศฮอลแลนด์ในฤดูกาลนี้หลังจากเข้าฝากผลงานการทำไปถึง 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 17 นัดให้กับทีมชุดใหญ่ของทางเฟเยนูร์ด นั่นถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับนักเตะที่มีอายุเพียงแค่นี้และเขาก็ยังสามารถที่จะต่อยอดและพัฒนาการของตัวเองไปได้ในระยะยาวอีกด้วย แม้กระนั้นรายงานข่าวจากทางสปอร์ตก็ยังมีการระบุต่อไปว่าลิเวอร์พูลของเราไม่ใช่สโมสรเดียวที่แสดงความสนใจในตัวรีดอยู่หลังจากทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและรวมไปถึง2ทีมดังจากเมืองแมนเชสเตอร์อย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็เป็นสโมสรที่เกาะติดสถานการณ์ของตัวนักเตะรายนี้อยู่อย่างใกล้ชิด ตัวสิ่งที่ทำให้ทางสโมสรของเราดูจะกุมความได้เปรียบเหนือกว่าสโมสรอื่นๆก็คือการที่ตัวของทางรีดเองเคยออกมาประกาศกร้าวเอาไว้แล้วว่าทีมเดียวที่อยู่ในดวงใจของเขาก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา เมื่อถูกสอบถามว่าทีมใดคือสโมสรโปรดในดวงใจของเขาดาวเตะวัย 18 ปีรายนี้ก็ได้ตอบว่าแน่นอนที่สุดว่ามันคือลิเวอร์พูลนะมันไม่มีสโมสรอื่นใดอีกแล้วไม่มีเลยจริงๆรีดกล่าว เมื่อพูดถึงเรื่องราวเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในตำแหน่งแบ็คขวาของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในตำแหน่งแบ็คซ้ายกันบ้าง อย่างที่ทางแกรมไบลี่และรวมไปถึงบรรดาสื่อสายหงส์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทางเจมส์เพียสหรือทางเดวิดลินส์ก็มีการออกมายืนยันตรงกันว่าแบ็กซ้ายเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ทีมของเราหันมาให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆหลังจากผลงานของทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ตกลงไปและตัวของทางคอสตาซิมิคัสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซก็ยังไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนในตำแหน่งของเขาได้ นั่นจึงทำให้หนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามากที่สุดตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของทางมิลอสเคอร์เคสดาวเตะสตาร์ดังของทางบอร์นมัธที่เจ้าตัวกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลนี้ นอกจากนี้ตัวของเขาเองก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะแน่นแฟ้นกับตัวของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีของเราด้วยนี่จึงเป็นอีกช่องทางที่เราสามารถจะเกลี้ยกล่อมให้เขายอมย้ายมาสู่ทีมแอนฟิลด์ของเราได้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางแอนฟิลด์วอชสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับดีลนี้ออกมาจากเดิมที่ทางบอร์นมัธเคยตั้งสนนราคาของนักเตะเอาไว้ที่ 40 ล้านปอนด์ย้อนกลับไปในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่แล้วในตอนที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความพยายามจะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงเวลานั้นแต่จากสถานการณ์ปัจจุบันที่ตัวของทางเคอร์เคสทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในปีนี้จึงทำให้พวกเขามีการขยับค่าตัวของนักเตะเพิ่มขึ้นจากเดิมอีก 10 ล้านปอนด์ทำให้ในตอนนี้สนนราคาของเขาขึ้นมาอยู่ในระดับที่ 50 ล้านปอนด์ ดังนั้นเราจึงต้องมาดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะยอมทุ่มเงินตามจำนวนดังกล่าวหรือไม่อย่างไรกันหากเราหวังจะประสบความสำเร็จในการพรากตัวนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมทัพในทีมแอนฟิลด์ของเราตอนช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เมื่อพูดถึงการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรับของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในแผงกองกลางกันบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่แล้วนักเตะหนึ่งเดียวที่ทีมของเราอยากจะได้ตัวมาเสริมทัพมากที่สุดก็คือในรายของทางมาร์ตินซูบิเมนดี้สตาร์ดังจากค่ายเรอัลโซเซียดัดแต่หลังจากที่เราพลาดหวังในตัวเขามันกลับกลายมาเป็นเรื่องที่ส่งผลดีต่อทีมเราที่ทำให้ตัวของทางไรอันกราเวนแบร์กได้แจ้งเกิดกับตำแหน่งใหม่ในบทบาทของมิดฟิลด์ตัวรับ แต่แม้กระนั้นจากการที่ตัวของทางกราเวนแบร์กเองก็เพิ่งจะมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บจากเกมรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นรักษาตัวยาวนานแค่ไหนกันโดยที่เจ้าตัวก็เพิ่งจะต้องถอนตัวจากการแข่งขันทีมชาติกับทางเนเธอร์แลนด์และเดินทางกลับมาสู่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา นี่จึงเป็นจุดที่ทำให้สโมสรของเราเริ่มหันมาพิจารณาความจำเป็นในการจะต้องหาตัวตายตัวแทนของเขาเข้ามาคอยแบ่งเบาภาระให้กับทางกราเวนแบร์ในเกมที่เขาไม่สามารถจะลงสนามได้ และก็เพื่อให้เอาไว้หมุนเวียนลงสนามเพื่อให้ตัวของทางกราเวนแบร์ได้พักการใช้ร่างกายบ้าง ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุออกมาเลยว่าคนที่ทีมของเราหมายตาอยู่ณช่วงเวลานี้ก็คือในรายของทางคาบิกูเอรามิดฟิลด์ตัวเก่งจากค่ายไอ้ค้างคาวบาเลนเซียที่ในตอนนี้เจ้าตัวก็เพิ่งจะมีอายุอานามเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้น อันที่จริงแล้วนี่คือนักเตะที่ได้รับการตั้งสมญาในประเทศสเปนว่าเป็นนิวส์มาตินซูบิเมนดี้กันเลยทีเดียว หลังจากเขามีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันทั้งในเชิงของเทคนิคและการอ่านเกม โดยที่ตัวของทางกูเอรานั้นก็เคยได้รับความสนใจจากทีมเราตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยเหมือนกัน แต่จากการที่เราไม่ได้ตัวทางซูบิเมนดี้มันคือตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ออกมาบอกเองเลยว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเมื่อไม่ได้เป้าหมายแรกเขาก็ไม่อยากจะได้เป้าหมายที่ 2 3 หรือ 4 ตามมาด้วยเหมือนกัน แต่จากสถานการณ์ณปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปจึงทำให้ทีมของเราหันกลับมาให้ความสนใจในตัวของทางกูเอราและสิ่งที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือทางไซสปอร์ตที่ใช้ข้อมูลในด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาจับก็พบว่าตัวของทางกูเอรากับทางกราเวนแบกนั้นมีความละม้ายคล้ายคลึงกันในสไตล์การเล่นเหมาะสมถึง 99% โดยสนนราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่เพียงแค่ 30 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 25 ล้านปอนด์เท่านั้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญมากที่สุดของทีมเราณช่วงเวลานี้ นั่นก็คือในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเองหลังจากเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมตอนช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้แล้ว ก่อนหน้านี้ทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดก็เพิ่งจะออกมายืนยันไปว่าลิเวอร์พูลของเรายังคงมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าจะสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางซาร่าออกไปในระยะเวลา 2 ปีด้วยกันได้ ล่าสุดมันก็มีอีกหนึ่งสัญญาณเชิงบวกเกี่ยวกับอนาคตของตัวซาร่าขึ้นมาหลังจากก่อนหน้านี้หนึ่งในทีมที่มีความพยายามในการจะล่าลายเซ็นของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือทางอัลฮิลาลสโมสรยักษ์ใหญ่จากประเทศซาอุดิอาระเบียที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากทางกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของซาอุอีกด้วย แต่ในตอนนี้นักข่าวที่มีความใกล้ชิดกับทางอัลฮิลาลที่ใช้ชื่อใน X ว่าแบรนด์ HFC ก็มีการระบุออกมาค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าพวกเขาได้ถอนความสนใจในตัวของทางซาร่ากลับไปแล้วแต่ไม่มีการระบุเหตุผลของการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นก่อนที่ทางแอนฟิลด์วอชจะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันเลยว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าจะไม่ไปลงเล่นให้กับทางอัลฮิลาล จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นจึงมีความพยายามจะนำไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่ทางออนสตีนออกมากล่าวก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไรว่าตัวของทางซาร่าน่าจะอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ